ผมบอกแล้วว่าหลังๆมาผมไม่ค่อยไอ้นี่คอนเทนต์วิ่งหาผมเว้ยผมไม่ได้หาคอนเทนต์อ่ะ เดี๋ยวจะล้มไหมไม่ล้ม เออ เอาไปใส่คลิกร้อยสิบไอ แปลงอะไรบ้างหรือว่าเอาไปใส่เวฟ หรืออะไรก็ตามแต่แปลงอะไรนะไม่ได้แปลงก็คือไอ้กระบอกเนี่ยใส่ได้เลย ใส่เข้าไปได้เลยแต่ถ้าจะใส่แล้วให้มันเป็น แบบนี้ต้องไปขยายแผงคอบนนะครับขยายให้มันกว้างขึ้น นี่ขยายให้มันกว้างซึ่งของผมเนี่ย มันเป็นของร้อยหกสิบผมเปลี่ยนแผงคอใครที่ดูผมมานานเนี่ยจะรู้ว่ารถผมอะ เปลี่ยนแผงคอนะมันก็จะคือคือแผงคอล่างแผงคอล่างเป็นร้อยหกสิบแผงคอตัวบนเป็นร้อยห้าสิบ เออนั่นแหละถ้าอยากใส่ก็ต้องซื้อแผงคอถ้าอยากใส่บางคนนี่นะแต่ถ้าแบบอยากแปลงอยากใส่บางคนนี้ก็ได้เหมือนกันไปหาวิธีเอาลวดแปลงใส่ได้หมดแต่วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับผมนะ ก็คือ หนึ่งสร้างตัวยึดนะครับสร้างหูยึดตัวนี้ตัวรัดกระบอกเพื่อที่ เพื่อที่จะให้มันยึดกับอ่าอะไรนะบางโคน แค่นั้นแหละที่เหลือก็ไปต่อกันเอาเองโลด